Autonomy is an illusion.
Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ปาดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
แล้วมากันแล้วครับสำหรับในเกมแรกนี้ครับสำหรับใน
อืม
blue team กับ red team ครับกับผม Jinzwaru ครับ อ่ะ
อ่า
บูน้องน้องบูต้องต่อสิครับผมประบูครับมือเท่านี้
อ๋อเมื่อกี้เสียงไมค์พี่ตัดไมค์พี่มันตัดเลย
เอาหรอขอโทษขอโทษเอาใหม่เอาใหม่ take สอง take สองเอาละครับก็เข้าสู่การแข่งขันแล้วครับสำหรับใน blue team red team ครับในการแข่งขันทัวร์ Wild Rift ตะลุมบอน X Richman Shop นะครับอันนี้เป็นทัวร์ฟีนาเมนต์นะอยู่กับผม Jinzwaru ครับ
และปลาบู่คนดีคนเดิมฮะจากซิมยูอีสปอร์ตนะครับผม
นี่นะครับเซมอยู่เด็กเชียงใหม่ทีเนี่ย
อ่า ใช่ครับเด็กเชียงใหม่ครับเป็นคนเมียงครับผมใครอยู่เชียงใหม่ก็พูดกันได้และทางอย่างนี้เชนรู้ว่าจะมาตัด
เออ เอาละครับ
wave ไงตัวอย่างซิงเกต อื้อหือปล่อยหมอไปก่อนแล้วงัดไปหนึ่งทีพอเวลสองแล้วฮะ
วันนี้จะรอดหรือเปล่า
แต่ตัวอย่างไลออนเข้ามาดักและจะเก็บคิว first blood ไปได้หรือเปล่าโดน ignite เผามาอย่างนี้แล้วแฟดมาแล้วจะเอาให้ได้กดมาเจ็ดมาอย่างนี้มันช้อนใส่มันรับไม่ได้นะเนี่ย
เฮ้ย แบบนี้ไม่ไหวครับ
หนีไปก่อนหนีไปได้อะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
แต่ตัวอย่าง
ซิงเนี่ยต้นเกมเขาจะใช้สูตรนี้อยู่แล้วนะครับในการที่เราจะเรียกว่าทำแผนให้ตัวของเลนเนี่ยเล่นลำบากขึ้นนะครับซึ่งส่วนมากเนี่ยใครอยู่เลนบนจะโดนแบบนี้เสมอเสมอเลยนะสำหรับใครที่เล่นซิงโหดๆนะครับก็เรียกเลยว่าเป็นพื้นฐานแล้วกันนะในการเล่นครับ
ใช่ครับผม อ่าเพราะว่าอย่างตัด wave อะไรเงี้ยตัวอย่างซิงเกตจะชอบทำอยู่แล้วเพราะมันได้เวลสองเร็ว
ครับ
อืม แต่เลนล่างฮะต่อกันไปเรื่อยๆฮะตัวอย่างเอสเรียลแล้วก็คาม่าเป็นตัวโป๊ค่อนข้างดีฮะช่วง laning phase จะกดดันเลนได้ดีเลย ทำให้จินเนี่ยค่อนข้างจะเล่นยากฮะ เพราะว่าตัวเองมีกระสุนแค่4นัดฮะแต่ฝั่งนู้นนี้ยิงได้เรื่อยๆฮะ
แล้ว แล้วเลนล่างเขานัวพอสมควรเลยครับสำหรับในคู่นี้ครับ
ใช่ครับผม
เดาตรงนี้เข้ามาเหมือนเชนจะเข้ามาลุกล้ำนะแต่จะพอหรือเปล่าน่าจะไม่ได้นะน่าจะเอาตัวของรุสกัตโต้ไปเฉยๆครับ
ใช่ฮะต้องเอาปูฮะเอาพวก vision ก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเวล5เนี่ยน่าจะเริ่ม gank แหละ ช่วง laning phase อาจจะไม่มีอะไรมากฮะความฟาร์มกันไปฮะ แล้วเหมือนจะเล็งอยู่ที่เลนกลางฮะโดนเก็บหรือเปล่าทางฝั่งของเซราฟีนโดนแน่นอนจังหวะนี้ฮะโดนช้อนเข้ามาแล้วแฟดหนีไปก่อนแล้วโอเรน่าบอกว่าขอได้ไหมอะตัวเธอแต่ว่า
เฮ้ย
damage ไม่พอฮะไม่สามารถปิดตัวอย่างเซราฟีนไปได้นั่นเอง
โอ้นะครับผมก็เลย
หนีไปได้ฮะ
เกือบแล้วครับแต่ยังได้อยู่ครับผมจะล้มแล้วแต่ยังก่อนนะฮะต้องรอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงต่อไปครับแล้วดูด้านล่างตอนนี้พูดตรงว่าในฝั่งของฮาร์วาร์ดครับ
ใช่ฮะ
ค่อนข้างที่จะฟาร์มสูสีกันนะกับในตัวของจินนะครับผมไม่มีใครเสียเปรียบมากจนเกินไปครับ
ใช่ครับ ยังไม่เกิดการ kill เกิดขึ้นนะแต่ไม่แน่ว่าถ้าแพริออนเนี่ย มาเก็บตัวอย่างพาม่าหรือว่าเอสเรียลได้เนี่ยอาจจะทำให้จินเล่นสบายแล้ว
ต้องรอลุ้นครับโอ้โหด้านล่างก็โดนไปเก็บหนักเหมือนกันนะแพทยอนเองก็พยายามจะเดินเข้ามา
อืม
secure เลยครับแต่ว่ากายอยู่รถโอ้โหอ้อมมาตรงนี้ครับอวกาศแครอทของเรา
โอมา เขาเรียกว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะจากระยะไกลฮะแต่ว่าไม่เอาดีกว่า warp กลับบ้านก่อน
แต่ดูแล้ว
ยังไม่เวล 5ฮะ
ใช่ครับรอน่าจะมังกรเกิดแหละน่าจะนัวๆกันครับ ต้นเกมมาแบบนี้ยังไม่มีอะไรเพิ่มขึ้น
ใช่ครับผม
มากมายครับแต่ประเด็นตอนนี้คือซิงค์เนี่ยป่วนจัดๆเลยครับ
แต่สิ่งค่อนข้างจะปวดแล้วเหมือนจะเล็งอยู่ที่เลนกลางนะ ป่าโหสะกิดซะแล้ว นี่
แล้วดู ตรงนี้มาซิงค์ SOP ครับพยายามเดินป่วนใส่ตัวของเชนอย่างเต็มที่เลยเลยครับ แล้วซัดวิ่งมาไวครับสำหรับตัวของไฟเดมอนเนี่ยเริ่มเดินเข้ามาตรงนี้
แล้วมาอย่างนี้อันติยัดเข้ามาไม่อยากให้เสีย creep จนมากเกินไปฮะ
โอ้ซิงค์น่ารำคาญนะกับการเล่นแบบนี้นะครับเรียกเลยว่าไม่ได้คิวแต่ก็ไม่เสียนะแล้วแบบนี้เพลทก็จะไหลไปเรื่อยแต่ด้วยความที่เป็นไซออนครับยังคงรับเว็บได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ครับผมนี่ คือตัวอย่างซิงเกตเนี่ยค่อนข้างจะปวดในไฟนะก็ต้องระวังเหมือนกันโดยเฉพาะแผงหลังนะ
ครับผม
เพราะว่าถ้าแผงหลังเนี่ยโดนซิงเกตเข้ามาแล้วก็โดนงัดเข้าไปอยู่ในวงไฟเนี่ยค่อนข้างจะเล่นลำบากอยู่ เอสเรียลก็ต้องระวังในจุดนี้เช่นกัน
ต้องรอช่วง team fight พอสมควรครับตอนนี้ก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆครับแล้วมังกรตัวแรกครับ ออกมาแล้วครับผมว่าเป็นมังกรดินนะต้องมารอลุ้นครับว่าเกมนี้ใครจะได้มังกรตัวแรกไปนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าหลายคนเนี่ยจะชอบไป
ใช่ครับผม
fight กันหน้ามังกรนะแต่อย่างที่บอกไปว่าช่วงต้นเกมเนี่ยคือแล้วแต่ทีมจริงๆบางทีมอยากได้เงินก่อนเนี่ยเขาก็จะไปเอาตัวของริฟก่อนนั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ครับเหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับตัว CSOP
ซิงเกตมันลึกเกินไปไงต้องโดนสั่งสอนหน่อยหรือเปล่าพยายามจะวิ่งหนีจุกมาอย่างนี้เอ้ยกดมาเจ็ดหนึ่งที
3 ตัว เฮ้ย เอ้ ย
แน่ แต่เขารอดไงครับพี่เจมส์
รอดได้ด้วยครับผมในช็อตนี้ต้องให้เขาเลยครับแล้วเข้ามาตัดตรงนี้ไม่ให้ warp แล้วจัง warp ได้อยู่ครับ ด้านล่างเหมือนจะมีประเด็นนิดหน่อยฮะ
ใช่ครับ เหมือนทางฝั่งของแพนดิออนเหมือนจะเข้าไปเวทป่านะเมื่อกี้ที่ผมเห็นอยู่
ก็
อ่ะนะ
พยายามทำ damage ทำอะไรไปเรื่อยเลยครับแต่ว่าน่าจะเห็นหมดทุกอย่างครับแล้วนี่ฮะ โอกาสแครอทครับเดินเห็นมากับในฝั่งของแพนดิออน ไม่ยอมให้ได้ตัวของโซนมังกรง่ายๆครับ ข้างล่างคาม่าเองก็ทำการ
ใช่ครับผม
ช่วยกันนะกับตัวของแฮร์เวิร์ดนะครับผมหรือ เอส นั่นเองแล้วนี่ครับมังกรจะเกิดแล้วครับอีก5วินาทีตอนนี้โผล่ขึ้นมาเลยครับมารอดูว่าใครจะได้
มีไฟใหญ่แน่นอนนะฮะ
ตัวนี้ไปแล้วดูตรงนี้เตรียม fight กันแล้วเหรอครับ
แต่มาอย่างนี้มีโลตัสวางเต็มเลยฮะไม่อยากจะ
โอ้
ให้เข้ามานั่นเอง
เอาแล้วครับผมตอนนี้จังหวะนี้เริ่มมาแล้วตีสามมาก่อนแพนดิออนโดดมาก่อน
โอ้โหมาอีกแล้ว แล้วเนี่ยฟอร์ดอมเนเจอร์เข้าไปเพเดออนนั้นสิมา
โอ้แล้วตรงนี้ครับผมขอมาตรงนี้น้ำเงินได้ไปสำหรับตัวของบอลแทนตัวแรกครับผมแล้วบินวิ่งใส่เลยครับสำหรับตัวสิงห์เอสพีได้ first blood สำหรับตัวของนี่ไปครับผมพยายามยิงอยู่นัดที่4ไปเรียบร้อยจะมาเป็น kill ไปอีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งเรียบร้อยครับผมได้เป็น triple kill ไปสำหรับในฝั่งของ PCCAC หรือว่าตัวของจินนั่นเองฮะ
โอ้ โห เหมือนว่าฝั่งของ red team ดูทรงจะ team fight ดีกว่าแต่ว่าด้วยฟอร์ดอมเน ฟอร์จินิกิฟของนามิฮะขอไปที่พูดชื่อ ulti ผิด
ในชิวๆฮะ
ทำ fight แบบว่าค่อนข้างจะสวยอะเมื่อกี้ทำให้ไม่สามเชนเนี่ยไม่สามารถจะเล่นได้เองและเพนออน ulti ยัดเข้ามาแล้วก็เก็บมังกรไปได้
โอ้โห
และยังตัวอย่างจินเนี่ยได้ triple kill เข้าไปอีกอะ
ยังใหญ่ครับแบบนี้แล้วดูครับจังหวะนี้ต้องยอมเลยครับสำหรับในส่วนของเรฟให้กับในฝั่งของ
อ่า ดี
red team ไปแล้วนี่ฮะมาต่อครับผมที่โอพีกดล้างมาจังหวะนี้รอดหรือเปล่าไม่รอดครับผมได้ไปตัวไซออนครับแล้วตัวของอวกาศแครอทพยายามเอาต่อ
ใช่นะ และด้านหลังยังมีประเด็นอยู่อะจะเอาต่อ
โอ้แล้วนี่พยายามจะไล่ต่อเรื่อยๆครับแล้วเชนแล้วได้ป้อมบนไปครับผมจะรอดไหมแพนดิออนไม่น่าพลาดครับผมโดนกินไป
พยายามจะยื้อแต่มันไม่ไหวฮะ
โอ้แล้วดูครับ
และเซราฟีน เดินหนีไปก่อนไม่เอาไม่อยากสู้ต่อแล้วแต่โดนตรึงมาอย่างนี้แฟดเข้ามาต้องเก็บต่อแน่นอนเซราฟีนจะเป็นศพไหมและป้อมมันตีไง
เฮ้ย
ปล่อยไปก่อนนะอ้าวแต่ก็ได้คิวเหมือนกันนะ
โอ้ตายครับแบบนี้
ที่จากเซ คาม่า
โดนไปทั้งคู่เลยครับเรียกเลยว่าลำบากเหมือนกันครับก็แจกจ่ายกันไปครับ
ใช่ครับผม แต่ตอนนี้โมเมนตัมก็ตกไปอยู่ฝั่งของ red team แล้วนะ เริ่มกลับมาเพราะ first turret นั่นเอง ได้เลยเอา ulti มา warp อย่างนี้โดนเก็บเรียบร้อยอะ
โอ้ ย ด้านล่างตรงนี้ครับผมมีการขัดมาก่อนสำหรับดวงนามิครับผมแต่ว่าโดนล็อกมาเหมือนกันสำหรับดวงคามาอติล่ามาโดนต้องตัวยังสวยครับผมแล้วดูครับได้ไปเลยครับผมจะสวนได้หนึ่งตัวแต่ก็ต้องไล่กลับคืนไปแล้วกลายเป็นว่าได้เป็น1-1ในไฟนี้เลยครับ
ใช่และระหว่างที่มี fight เลนล่างอยู่แล้วเกิด double kill ด้านบนนะผม
ก็มีคนที่จะลอกเข้าไปก่อนแล้วด้านล่างครับผมบอกว่ามีคนอยากจะได้
ไอ้มันนัวจริงๆนะ
skin เยอะไงนะครับผมตอนนี้ยังทันนะครับใครไปเติมที่ Richman Shop ตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ แล้วไฟเดมอนครับตรงนี้พุ่งมาด้านบนใส่ตัวของซิงเกิลโซพี
ไม่อยากจะเสีย
ลาก
tower ฮะ
นะครับผมตรงกลางนี่ไง
เอาตรงกลางมีปาเดเซอร์เทนคอ
โอ้
เรียบร้อยนะ
คนคอตรงนี้แม่นมากครับสำหรับในส่วนของ PCC AC นะครับเรียกเลยว่ากลางมาจากเชียงใหม่ครับยิงลงมาถึงสุไหงโกลกเลยครับแม่นจัดครับแล้วตรงกลางฮะออกาศแครอทพยายามมากันไว้อยู่ครับและด้วย item ครับชิ้นแรกเข้ามาได้เป็นตัวของฮาร์สติลไปแล้วเลยครับ
ใช่ครับผม
โอ้ย
อยากจะเก็บ Heartsteel อะ เอาวง ulti เข้ามา
ด้านล่างครับผมในฝั่งของ PCCAC ครับไม่มีใครไปยุ่งกับเขาครับได้ตัวของ power ไปฟรีๆเลยครับน้องบู
แต่ว่าจินตอนนี้เล่นสบายแล้วนะ คนค้าอาจจะได้ของแล้วด้วย
ครับผม ดุดันพอสมควรเลยครับทั้งคู่เลยฮะ ตอนนี้นะครับยังทันอยู่นะครับใครนะครับที่อยากจะร่วมตอน3 ทุ่มนะครับแจก skin นะฮะก็สามารถมารวมกันได้เลยครับแล้วตรงกลางนี้ครับผมมีการเข้ามาตรงตัวไฟเดมอนลากไว้ก่อนแล้วล็อกมา2ตัวสวยงามครับผมมีการถ่ายมาตัวนามิแล้วป้อมตรงนี้ลงคุบมาตีไปได้หรือเปล่าไม่มี
แต่จะเอาป้อมไง
minion ครับผมไฟเดมอนยังคงรับไว้อยู่ครับไฟออนยังถึกมากๆเลยครับน้องบู
โอ้โหชีพหมดก่อนนะพี่เจมส์เสียดายมากๆ
ช็อตนี้นี่ถ้าไซออนยังได้นะอีกนิดนึงนะได้ตัวของ power ไปแต่เขาได้ first turret ไปแล้วนะครับผมจบกันไปแล้วนะสำหรับตัวของ first turret ไปครับ 1-1 เท่ากันครับแต่มังกรที่เกิดขึ้นมาแล้วดีครับไซออนพุ่งมาแล้วไฟเดมอนเอาจนได้ครับผมตรงนี้ไม่เหลือแล้วเข้ามารับ damage ก่อนครับตัวเมดิออนครับแต่ไม่ไหวครับผมหอกป่าโดนใส่เอสเวียแต่ก็ได้แค่7เท่านั้นไง
ใช่ฮะนี่ไฟเดมอนเนื้อเอาให้ได้จริงๆนะป้อมเนี่ย
สายเลือดไซออนนะประมาณนี้นะครับผม
ใช่ครับผม
โอ้โหแล้วดูครับซีวิโซพีตอนนี้อยู่ในจุดที่สร้างความปั่นป่วนครับ เงินในฝั่งของไซออนเนี่ยพูดตรงว่าตอนนี้ตามซิงกิโซพีนะ เป็นเรื่องใหญ่นะครับแบบนี้เพราะว่าซิงกิโซพีหาเงินเก่งเหลือเกินครับต้องให้เขาเลยครับ
ใช่ครับผมเนื่องจากว่าเขาตัดพวก wave ตั้งแต่ต้นเกมไปฮะทำให้เรื่องเงินเนี่ยโมเมนตัมจะนำฝั่งของไซออนนั่นเอง
โอ้โหแล้วดู
เดี๋ยวมาอย่างนี้
โอ้ย
นัดไม่ได้ไงโดนเพื่อนซ้อนซะก่อนจะหนีได้ไหมพยายามจะเดินหนีแล้วก็โดนเก็บไปฮะทางฝั่งของซิงเกิลมิโดพี
แล้วดูไฟตรงนี้
แล้วเซอร์เทนฟอร์กลางมานัดที่หนึ่งนัดที่สองไม่โดนนัดที่สามโดนไปแล้วหนึ่งทีนัดที่สี่ไม่โดนเหมือนกันนะ ทางฝั่งของไซออนนะพยายามจะไล่ไม่ให้เข้ามานั่นเอง เพื่อจะเทคโอเวอร์ทางฝั่งของมังกร
โอ้
น้ำแข็งแล้ว
แล้วดูครับตรงนี้ที่การโดดเข้ามาบอลตัวมาที่ออนแล้วเข้ามาจังหวะนี้ได้มังกรตัวที่2ไปครับสำหรับในฝั่งบูทีมแล้วลากมาจังหวะนี้ครับผมพยายามจะเข้าไฟอยู่ตัวไซออนพุ่งชนมาเชนยืนรับแขนไว้อยู่ครับผมฮาร์เบิร์ตพยายามยิงไล่จ่ายเข้ามาอยู่ใต้ป้อมได้มาถึงตัวครับตรงเชนต้องแลกชีวิตไหมกับตัวไซออนยังมีกรอบมาแสงอยู่ในเด็ดช่วยเหลือชีวิตตัวไฟเดมอนไว้ไฟนี้ไม่เสียอะไรนอกจากมังกรครับตลอดในฝั่งของเรดทีม
แล้วเป็นยอด โดดเข้ามาโดนนัดตีอย่าง ใช่ครับผมแม่คือทางฝั่งของอวกาศแครอทเนี่ย save ตัวอย่างไฟเดมอนไว้ได้อะ กด ulti save เลยนะ
โอ้
ไม่อยากให้ตายครับผม
ดันจริงๆเลยครับทั้งสองทีมเลยตอนนี้เลยครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะเป็นไงต่อไปครับสำหรับในคู่นี้นะ ตอนนี้การเงินครับห่างกัน2,000 3,000 นิดๆนะครับผมฝั่งของ Red Team เหมือนกับว่าเงินจะตามฝั่งของ Blue Team อยู่ครับ
นี่ฮาสติลอยากเก็บเหลือเกินแต่โดนหนืด
นะ แล้วเข้ามาทุบใส่เลยครับ
ลงมา สูบหน้าหนึ่งที
เอาดี แล้วแข่งทั้งคู่อะคนนึงก็
นี่
slow คนนึงก็หนืดน่ารำคาญนะทั้งคู่นี้
ใช่ฮะแต่ขึ้นมาสองคนอยากจะได้ซิงเกิลมิดโอพีมากๆหรือเปล่าฮะ
วิ่งเลย
มาอย่างนี้วิ่งเลยฮะแต่ว่าอยากขับรถชนไง
เฮ้ย แล้ววิ่งใส่กันแบบนี้ครับเหมือนกับว่าตอนแรกจะให้เขาล่าโดนเขาล่าคือแล้วยกกลับคืนมาครับผมนี่จากหน้าไม่สวยงามเหลือเกินอันนี้ตัวนี้ไม่พอครับผมซีโซพีได้คิวไปเลยครับแต่ว่าตอนนี้เขาต้องเอาชีวิตรอดครับผม
แต่เสือคอ
3-4 ตัวอยู่ขวามือครับผมมีการยกมาหลบเหลี่ยมได้ครับผมและซีโซพียังรอดชีวิตในไฟนี้ครับกดมาอีกทีหนึ่งเพื่อความสะใจครับ
โอ้โห แม่เขาปั่นป่วนจริงๆนะพ่อหนุ่มคนนี้
เอาเรื่องครับซีโซพีใช้ได้เลยครับแล้วนี่อ่ะบอลชอเกิดแล้วเลยครับแต่ยังไม่มีใครเอาแน่นอน
อืมใช่ครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงของบารอน phase แล้วเนาะ ถ้าเทคโอเวอร์ตัวอย่างบารอนไปได้เนี่ยถ้าฝั่งของ ดูทีมได้ไปนะบอกเลยว่าปั่นป่วนแน่นอนใน fight อะ
เรื่องใหญ่เหมือนกันครับ ตอนนี้ครับมารอดูกันครับผมว่าจะเป็นไงต่อไปสำหรับในเกมนี้ครับแล้วดู จังหวะนี้ล็อกไปไม่โดนครับมีการเกี่ยวขามาบ้างครับผ่านไปแล้วตอนนี้12นาทีครับมังกรตัวท้ายยังไม่เกิดนะแต่ว่าฝั่งของ blue team ในตัวของ แพนทิออนนะครับผมสามารถที่จะละได้ถึง2ตัวด้วยกันครับแล้วนี่ฮะใจรักจัดๆเลยครับจะเอาป้อมฮะแล้วตรงนี้ลากมาต่อจะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ต้องแลกในชีวิตก็ยอมเอาได้ด้วยครับผมแล้ว
อยากได้ป้อมนี้มากๆ ได้ไหมอืม
หนึ่งป้อมหนึ่งชีวิตครับผมอย่างที่บอกว่าไซออนตายเกิดใหม่ได้ครับแต่ป้อมมันเกิดใหม่ไม่ได้ไงน้องบู
ใช่ครับผมหนึ่งชีวิตเล็กป้อมฮะ
ก็นั่นแหละครับอยู่ในจุดที่เรียกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะต้องระวังครับแล้วข้างบนนะโอ้ซีโรพียังคงสร้างปัญหาอยู่ครับแล้วดูการเงินเขาครับ10,000แล้วครับผมไซออนตามไม่ทันเนี่ย
ใช่ฮะตัวอย่างซิงเกิลเนี่ยค่อนข้างจะวิ่งเร็วอะทำให้ เดินตามกันไม่ทันถ้าเดินตามไปเนี่ยก็ยังโดนหนืดอยู่ฮะ
ใช่ครับแล้วเขามีคาถาสโลแล้วด้วยครับกดมาโชว์สักทีหนึ่ง
นี่ นี่ไม่อยากให้กลับบ้านนะอยู่ด้วยกันก่อน
ตอนนี้ ก็เรียกว่าเป็นการยั่วยุทางจิตใจอะไรครับตรงนี้เพื่อนก็มารอช่วยด้วยครับเนี่ยฮะ เดินไปเดินมานิดเดียวครับเขาเก็บได้ทั้งอันเลยครับเรียกเลยว่าน่าลำบากใจในการเจอเขาจริงๆครับ
ครับผม ผมเพิ่งสังเกตครับพี่เจมส์ตัวอย่างอิสราเอลเอา
ว่า
rune poke มาอาเคนโคเมตอะ
แบบนี้ดีในการยืนเลนแต่ใน teamfight หรือว่าในการต่อเนื่องเรื่องของ damage จะมีปัญหานะถ้าเป็นแบบนี้นะครับผม
ครับผมนี่ เอาแล้วเสียป้อมบนไปแล้วไง
แล้วนี่ฮะฝั่งของ blue team ครับซิงค์อีโซพีครับทำหน้าที่ของ
สบายแล้ว
top lane ที่ดีฮะ Baron lane ที่ดีต้องดันป้อมครับในไฟเดมอนเองก็พยายามทำอยู่แล้วได้ด้วยแต่ว่าตรงนี้ครับไฟเดมอนบอกมันแปลกๆว่ะเฮ้ย3คนมาครับหลบ skill ชมหนึ่งทีแล้วนี่
แล้วมึงโดนปิดไง
ulti หายไปแล้ว โอ้โหแล้วดูครับตรงนี้เขาไม่เห็นครับเพราะว่านี่กำลังเปิดตัวของบารอนอยู่แต่เหมือนจะเห็นแล้ว
แล้วฮะ เขาเปิดบาลอนเลยเพราะรู้ว่าอยู่ด้านล่าง
โอ้โหแล้วดูแพทิออนครับตอนนี้ครับเปิดมาเห็นแล้วครับผมโกลเด้นคอมาเต็มตัวโดดเข้าไปแย่งอีกสักครั้งนึงลูกพยายามตีจ่าย damage อย่าบอกนะว่า
ไหมเอ้ย
ได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วบาสีแดงยังคงได้อยู่ครับระบบลากมาตรงนี้ครับผมมาเวิร์ดมาโดนพิษไล่กัดมาจังหวะนี้ไม่รอดครับผมแล้วไฟลากมาต่อครับสำหรับตัวอวกาศแครอทพยายามไล่ตีไล่ฟาดแล้วไม่รอดสำหรับตัวโอเรนนาครับผม
ที่เรียกว่า
triple kill ไปสำหรับตัวของ PCCSC ถอยตัวหนึ่งถอยตัวยกสามไปไม่โดนล็อกขาไม่โดนตัวของเชนเลยครับ
ก็คือช็อตเมื่อกี้ คือรู้ว่าทางฝั่งของไซออนเนี่ยล่อไว้ให้แล้วเพื่อเลยรอเปิดอารอนเลยฮะ เนี่ยไม่เอาไม่สู้แล้วจ้าเจอถึงเจ็ด เดี๋ยวรู้ปลาโดนอย่างนี้มีปลาเดนครับฟองไม่โดนแต่ไม่เป็นไร damage ของทีมมันยังแรงอยู่ไงเหลือเก็บมานัดสี่ซิ่งโอ้ยฮะอุ้ยไม่ใช่นัดสี่ฮะขออภัยฮะนัดสามอยู่เมื่อกี้
นี่ขนาดนัด3นะนัด4จะขนาดไหนนะครับผมได้ไปอีกแล้วครับ PCC AC ครับเอาไปคนเดียวเลยครับผม9
น่าจะ
kill แล้วครับ
ใช่ครับผม
โอ้ แล้วแบบนี้มังกรตัวสุดท้าย
คือฝั่งนู้น ได้บารอนก็จริงนะแต่ว่าถ้าเสียตัวนี้ไปเนี่ยฝั่งของบลูทีมจะได้โซไปนั่นเอง
โอ้ เราได้ไปมังกรดินด้วยฮะ
เลยเรียบร้อย
แบบนี้เราวิ่งใส่เลยครับสำหรับตัวจริงครับอันติลากมาก่อนสำหรับในตัวของโอเอนนาครับได้มังกรไฟตัวของอันติสายขึ้นมายังคงรอดอยู่ครับ
ค่อนข้างถึก นะครับผม นี่ ค่อนข้างจะปั่นป่วนจริงนะซิงเกิลคนนี้
สร้างปัญหาใหญ่เลยครับ
ปั่นป่วนไม่พอทอนด้วยนะเขาทอนด้วยนะเขากดมาเจ็ดเลยนะ
ก็พูดตรงๆก็กวนตีนนะฮะพูดตรงๆจากใจเลยฮะ จริงตานี้กวนตีนใช้ได้เลยครับผมแล้วนี่ฮะมาเป็นทั้งหมดไอเทม3ชิ้นใหญ่ๆมาเบิ่มๆครับเงิน 12,000 ด้วยครับเท่ากันกับไซออน
ใช่ครับผมตัวอย่างจริง ต้องรอดูกันไปครับเพราะ ตอนนี้มีบารอนอาชออยู่ฮะถ้าสามารถจะดัน wave เข้ามาได้และได้ tower ไปเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันฝั่ง red team แต่ถ้าดันไม่ได้ก็จะลำบากแล้วเพราะมังกรตัวต่อไปเป็นมังกรตัวสุดท้ายเอลเดอร์ดราก้อนนะ
แล้วตอนนี้ประเด็นคือ 4-5,000 แล้วครับการเงินที่ห่างกันครับ16 นาทีครึ่งครับ มากันดุเดือดเหลือเกินครับสิงห์โซพีเจอกับในฝั่งของอวกาศแครอทฮะแต่จะไหวหรือเปล่าต้องมารอดูครับแต่เอาจริงด้านล่างไฟเดมอนพยายามดันอยู่นะดันจนสุดเลยครับตอนนี้ป้อมเหลือแค่ป้อมล่างเท่านั้นครับที่เขาพยายามอยากได้อยู่แต่ไม่น่าจะได้เพราะว่าในฝั่งของไฟเดมอนมากันไว้ให้ดีครับ
ใช่ครับผม ถ้านึกสมัยถึงเมื่อก่อนนะพี่เจมส์ถ้ายังมีฮอลเบเกอร์อยู่ค่อนข้างจะน่ากลัวแล้วไซออนเนี่ย
กว่านี้อีกระยำกว่านี้เยอะ พูดเลยว่าระยำกว่านี้เยอะครับแล้วข้างล่างครับฝ่ายเดมอนครับ ลงจะกลับบ้านพอดีครับแล้วเขามารอฮะ
ใช่ผมแต่ด้านบนมีประเด็นไง
เหมือนจะได้กิน ข้างบนข้างบน
ด้านบนมีประเด็นไง โอ้โหมาแล้วซิงเจ็ตมันอยู่นานเกินไปแต่มันเลือดไม่ลดเลยฮะจังหวะนี้พี่เจมส์แล้วกดมาเจ็บไปหนึ่งทีแล้วมาเจ็บได้ไหมไฟนี้ซิงเจ็ต
เฮ้ย เอา
และโอ้โหตายไปก่อนแรกชีวิตจะไปฮะ
แล้วฝ่ายดีมอนพยายามจะมาปิดงานครับแต่ด้วยความที่เป็นซิงค์ครับแล้วเขามาแบบนี้3ตัวเอาบอลหรือเปล่าแล้วโดดหนีมาแบบนี้แล้ววิ่งอย่างไวครับแต่ฮาร์เวิร์ดเหมือนจะไม่ยอมครับพยายามจ่ายอยู่ครับมีการโดดมาครับผมอย่างสวยเลยครับผมล่อจังหวะนี้ล่อไปอย่างสวยเลยครับแล้วดูครับได้ไปฟรีๆเลยครับตัวฮาร์เวิร์ดเสียเชิงฮะ
เขาวิ่งเร็วไง แต่โดนอันตียัดหน้าเข้ามา ใช่ครับผมแหมซิงเจ็ตนี้อย่าไปวัดกับเขาตรงๆนะ damage ค่อนข้างจะแรงเหลือเกิน และยังมี skill อย่าง ulti เนี่ยทำให้วิ่งเร็วแล้วก็ re-heal เลือดได้นั่นเองนะแล้วมาอย่างนี้จ้าเอตาเองเลยหนึ่งทีฟอร์จิเนตจีฟตามหลังเข้ามาขัดไปให้เพื่อนได้ก่อนนะ
โอ้แล้ว เฮ้ย แล้วดูครับตอนนี้เหมือนจะเปิดตัวของเอเดอร์ดราก้อนแล้วเลยครับ แล้วคนเขาไม่อยู่ครับสำหรับตัวฝ่ายดีมอนนะคนไม่พร้อมแบบนี้จะพอหรือเปล่าครับถ้าได้นี่ไปเป็นปัญหาแน่นอนสำหรับในฝั่งของ
นะฮะ
red team ครับแล้ววิ่งใส่เลยครับสำหรับซิงค์โนพีจับโยนมาครึ่งหลอดเฮ้ยอะไรวะนั่นนะเราได้ทันทีครับผมเอลเดอร์ดราก้อนมาแล้ววิ่งมาแล้วครับผมติดล้อมาหนึ่งทีแต่มาช้าไปหน่อยครับพยายามจ่าย
โอ้ ย เอา ก็อย่างนี้
damage ไปข้างหลังครับสำหรับตัวแพนทิออนไซออนรับไว้3ตัวครับผมพยายามลากมาไซออนยังรอดอยู่แล้วแฟดต่อหอกขึ้นมาหนึ่งทีได้ไหมขอออกทีเดียวเราได้ด้วยครับผมแล้วตรงนี้ครับผมไซออนรับไว้3ตัวครับผมแต่ไม่น่าจะพอแล้วติดฟองสบู่ครับผมไม่รอดนะติดไฟเรียบร้อยฮะแล้วดูตรงนี้ครับผมฮาร์วาร์ดยังไงฮาร์วาร์ดยังไงฮาร์วาร์ดยังไงไม่รอดครับผมหอกติดไฟหายไปเลยอะ
เหลือแฟดมา อืม เรียบร้อยอะ เปิดถึงคอ แล้วถึงเวลาที่ขึ้นบ้านแล้วเพราะตายยกทีมเลยนะและไม่มีโล่ป้อมเลยด้วยเพราะเหลือ15 นาทีแล้วนั่นเอง
โอ้โห
และเป็นแต้มแรกของฝั่งของบลูทีมอะ
เรียบร้อยครับผมจบไปแล้วครับสำหรับในฝั่งของ blue team ได้ชนะไปในตานี้เลยครับสำหรับคู่ warm up ของเราอะ โอ
นี่แค่ warm up นะ
้ warm up นะนี่ warm นะบอกก่อนนี่ warm นะคู่จริงไปเดือดกว่านี้อีกนะครับผมผู้การยังไม่มานะครับผมMVP ตานี้ครับเอาไปเลยครับผม PCCAC ครับผม 12-4 MVP ฮะดุดันเหลือเกินครับกับ damage ตอนนี้ครับ 30,000 แต่อีกหนึ่งคนที่ผมพูดเลยตรงๆว่ากวนตีนนะครับแต่เก่งฮะกับซิงกี้โซพีนะครับผม 329 ครับแต่ damage 37,000 ฮะ โอ้โหเรียกเลยว่า
โอ้โห
สร้างประเด็นใหญ่ซะเหลือเกินครับแต่ SVP ครับอวกาศแครอทเอาให้ในตานี้ครับผมรับ damage ไปเยอะมากพอๆกับฝ่ายดีมอนเลยทีเดียวครับ ตาแรกจบไปแล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างคนดู